'Cause I don't give a fuck what you say.
สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้ว มาแล้วอาว มาแล้วอาว สู้ต่อไป บ้านเฮามันแล้ง หากินทางนี้ละ หามันหมาน วันนี้จะพามาดูความร้อนแรงของไอ้หนุ่มปราสาทสายฟ้า ศุภณัฐ เหมือนยาย เอ้ย ไม่ใช่ เหมือนตา เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย ถูกแล้ว ตอนนี้ฟอร์มของซุปเปอร์สตาร์ของบุรีรัมย์กำลังเป็นที่จับตามองของสื่อต่างชาติ รวมถึงแมวมองจากลีกต่างประเทศ แมวมองจากต่างประเทศเลยบ่ อ้าว ไปเอาข่าวมาแต่ไสอีก โอ้ย ย่องก็ย่องคักดอกเว้ย แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้เด้ล่ะอาว ฟอร์มแบบนี้เข้าตาทีมเจลีกแน่นอน บ่แน่ปีหน้าเฮาอาจสิได้เห็นศุภณัฐ เหมือนตา ไปค้าแข้งกับศุภโชคก็เป็นไปได้เนาะอาวเนาะ หลังจากที่ไม่ต่อสัญญากับ OS ลูเวน ลีกในเบลเยียม ศุภณัฐ เหมือนตา ก็บินกลับมาช่วยทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้แชมป์ แต่ทว่าฟอร์มของศุภณัฐนั้นเข้าตาเหลือเกิน ยิงไป 3 ประตู พร้อมกับได้รางวัลแมนออฟเดอะแมตช์อีกหลายเกม รวมทั้งได้รางวัลดาวรุ่งจากทัวร์นาเมนต์ AFF 2024 ด้วย โอ้ย ฟอร์มคือแจ่มแท้อาว โอ้ย เสียดายแต่บ่ได้แชมป์มาเนาะ คันได้แชมป์นี่ โอ้ย สุดยอดเลยอาว ข้อยว่าแล้ว หมอนี่มีแวว ตั้งแต่น้อยๆก็เก่งมาพอแฮงแล้ว ยิงได้สามทีละสี่หมุนตัว ในระดับเยาวชนทีมชาติไทยนี่ นี่ล่ะเขาเอิ้นวันเดอร์คิดของแท้ของประเทศไทยอาว พอไทยลีกเปิดเลก 2 ศุภณัฐ เหมือนตา ก็ลงเล่นไป 3 เกม ยิงไป 4 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ ว้าว ฟอร์มเทพตัวนี้ อ้าว บ่ต้องเล่นดอกไทยลีกพุ้น ไปเจลีกเลยเฮา อาว ทำให้บุรีรัมย์นำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้ และขณะนี้ทีมบุรีรัมย์ก็กำลังแล่นฉิวด้วยฟอร์มอันร้อนแรง สองนัดยิงไปแล้วทั้งหมด 17 ประตูในการถล่มเชียงราย 8-0 และก็ถล่มขอนแก่นอีก 9-0 ฟอร์มอย่างนี้มันเล่นฟุตซอลกันชัดๆเลย ขอนแก่นชนะการท่าเรือมาได้แนวใด อ้าว ว่ามันสิเก่ง โอ้ย แม่นฟลุกคือจังได๋เดี๋ยวนี้ หรือการท่าเรือกากเอง อ้าว แต่ทว่าด้วยฟอร์มอันร้อนแรงของศุภณัฐ เหมือนตา คาดว่าปีหน้าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในไทยลีกแล้วก็เป็นได้ แต่ปีนี้บุรีรัมย์มีศึกใหญ่ในการสู้ศึก AFC แชมเปี้ยนลีก ซึ่งต้องต่อสู้กับลีกจากเคลีกและก็เจลีก ในรอบน็อกเอาท์ของบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียในปีนี้อยู่ ดังนั้นคาดว่าปีหน้าจะมีทีมในเจลีกมาทาบทามเจ้าแบงค์ศุภณัฐ เหมือนตาไปเล่นแน่นอน หลังจากศุภณัฐแจ้งเกิดในการเป็นดาวรุ่งของบุรีรัมย์ และเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในไทยลีก ทุกคนก็ต่างจับตามองจับจ้องไปที่เขา เพราะเขาคือน้องชายของซุปเปอร์สตาร์อีกคน นั่นคือสุภโชค สารชาติ แต่ว่าเขาก็ยังไม่เป็นที่โด่งดังมากนักในช่วงนั้น แต่ด้วยความเก่งกาจและพรสวรรค์ของเขา ทำให้เขากลายเป็นวันเดอร์คิดของเมืองไทยในเวลาต่อมา และถูกจับตามากขึ้นในระดับอาเซียน รวมถึงในระดับเอเชีย เขาก็มีชื่อเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองในระดับโลกเลยทีเดียว อ้าว นี่มันเพชรเม็ดงามเลยตัวนี้ อ้าว โอ้ย ดาวรุ่งของโลกเลยเนาะนี่เนาะ โอ้ย อายุน้อยๆ ยิงกระเจิดกระเจิงในระดับอาเซียน ในระดับเอเชีย ยิงให้ทีมชาติไทยต่อเนื่องมาตลอดเลย ใหญ่เป็นหนุ่มขึ้นมา หน้าตาหล่อเหลา สาวเวียดนามกรี๊ดจนออกมาเชียร์ทีมชาติไทยหมดแล้ว อ้าว โอ้ย ว่าแล้วตั๊วสิติดใจความเข้มของศุภณัฐวะ และในระดับทีมชาติของศุภณัฐ เหมือนตา ก็ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้ว 34 นัด ยิงไป 15 ประตู โอ้ นี่มันระดับต้นๆ ของประเทศไทยเลยทีเดียว เขานี่แหละจะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยในอนาคต และเขาจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับแนวรุกของทีมชาติไทยในการต่อสู้ระดับเอเชีย หรือในระดับคัดบอลโลกต่อไป ถ้าศุภณัฐ เหมือนตาได้ไปพัฒนาฝีเท้าในลีกต่างประเทศ คาดว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งและมีความเก่งกาจมากยิ่งขึ้น และเขาก็จะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ศูนย์หน้าของทีมชาติไทย ด้วยวัยเพียงแค่ 22 ปีในขณะนี้ เขายังสามารถพัฒนาฝีเท้า และอาจจะโด่งดังในระดับเอเชีย หรือไม่แน่ เขาก็จะอาจไปเล่นในลีกที่สูงขึ้นไป หรือในลีกยุโรปก็เป็นได้ ถ้าเขายังไม่ได้หยุดพัฒนาฝีเท้า โอ้ย อายุ 22 หนึ่งบ่ อ้าว เห็นเล่นมาแต่โดนว่ามันอายุหลายแล้ว ที่แท้มันเก่งมาแต่น้อยตั๊วนี่แหม โอ้ย ของแท้แล้ว เฮาได้ของแท้แล้ว อู้ สุดยอดแล้ว ศุภณัฐ เหมือนตานี่ นี่แหละไอ้หนุ่มซุปเปอร์สตาร์ของไทยรายต่อไป ด้วยสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง รวมทั้งมีความสูงในระดับ 173 เซน ก็อยู่ในขั้นที่ไม่ค่อยเสียเปรียบนักเตะยุโรปเท่าไหร่นัก ดังนั้นถ้าเขาจะพัฒนาขึ้นมาเป็นสตาร์ระดับโลก ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมืองไทยของเราก็จะมีซุปเปอร์สตาร์ระดับศูนย์หน้าในตำนานอีกคนหนึ่งของประเทศไทยรายต่อไปนั่นเอง
Yeah, I'ma do shit my
ขอบคุณสำหรับการติดตาม ท่านใดชมแล้วชอบจงชอบใจ อย่าลืมกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องพากย์ส่อหร่อด้วยนะครับผม วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
In my grave, 6 feet deep under, but my body won't decay, 'cause my message